สวัสดีครับวันนี้พบกับGUN 17 Channel
วันนี้เรากำลังจะไปไหนกันครับ
วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปบุรีรัมย์
บุรีรัมย์วันนี้มีใครอยู่ข้างๆด้วย
คิดเกียน
เอ็ม สวัสดีครับนี่ชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อน้องคิดครับ
น้องคิดน้องเสือคิดแล้วก็เนี่ยครับ
ชื่อเขียนครับ
เขียนครับนี่วันนี้เรากำลังจะไปทำภารกิจอะไรกัน
ไปวันนี้ไปดูที่ academy เขา qualify แล้วก็วันเสาร์แข่ง
วันเสาร์จะไปคัดเลือกใช่ไหมเป็นรอบ final แล้วใช่ไหมแล้วเป็นไงมีความมั่นใจไหม
มั่นใจครับ
มั่นใจครับนี่คิดว่าตัวเองจะผ่านการคัดเลือกไหม
ผ่าน
นี่โอเค นี่แล้วเนี่ย จะคัดเลือกด้วยไหมเนี่ย อ๋อไม่ใช่ ไปช่วยดูน้องๆใช่ไหมโอเคตอนนี้เรากำลังเพิ่งจะออกเดินทางใช่ไหมครับโอเคโอเคโอเค แล้วใครอยู่ข้างหลังเนี่ย มีใครอยู่ข้างหลังเนี่ย อ๋อสวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวนี่ โอเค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 ไปเดี๋ยวเราเดินทางต่อ ไปแล้ว นี่ครับบรรยากาศยามเช้าเนี่ย เริ่มที่จะเข้าหน้าหนาวแล้ว อ้าวตอนนี้เราถึงไหนกันแล้วครับ
ใช้สี่ครับ
ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวยังไม่ถึงไหนกันเลยครับ <laughs> อันนี้เราจอดแวะก่อนใช่ไหมโอเค ไป อ้าวเด็กๆเป็นไงครับตอนนี้เราถึงไหนแล้วเอ่ย
บุรีรัมย์แล้วครับ
ถึงบุรีรัมย์แล้วตอนนี้เรากำลังจะเลี้ยวเข้าสนามช้างแล้วใช่ไหมครับอุ้ยใครเคยมาครั้งแรกยกมือ เอ้ นี่ข้างหน้าก็สนามฟุตบอลช้างอารีนานี่ หรือเราจะแข่งรถในนี้ อ๋อ <laughs> สนามฟุตบอล เด็กๆน่าชอบไหมเนี่ย ชอบ
ดูคนตรงนี้ดิ
นี่ครับ ก็เมื่อสัปดาห์ก่อนนู้นนะครับก็ยังเป็น Moto gp อยู่นะวันนี้เราก็มาภารกิจ คัดเลือก Honda academy รอบ Final นะครับนี่ครับนี่ ก็ซ้อมที่สนามโกคาร์ท เอ้ยถึงแล้วครับสนามช้างเอ้าใครเนี่ย เราเจอพรรคพวกของเราแล้ว เอ้
อันนั้น250ใครอ่ะไม่น่าใช่
อ้าวถึงแล้วเด็กๆ เป็นครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนแล้วครับ
เรามาอยู่ที่สนามบุรีรัมย์ตรงสนามโกคาร์ทข้างหน้าทางเข้า
โกคาร์ท นี่ตอนนี้เขากำลังทำอะไรกันอยู่เนี่ย
กำลังจัดของแล้วก็รอซ้อมอยู่
กำลังจัดของแล้วก็พักเที่ยงใช่ไหมนี่วันนี้ใครมาคัดบ้างยังมือ
ซ้อมตอนบ่าย
แล้วคนหลังอ่ะปีหน้ามาเปล่า
มาดูครับมาดูมา
ปีหน้ามานะเอาให้ได้นะอ๋อเอาไปพาไปดูหน่อยสิมันเป็นยังไงมั่งเนี่ยพาไปชมหน่อยนี่ออดิชั่น
พี่มุกพี่มุก
เร็ว
อันนี้สรุป
เร็วสวัสดีครับพี่มุกก่อนพี่มุกสวัสดีครับ ไปไหนเนี่ยกำลังไปไหนกันเนี่ย
ไปดู250
ศูนย์
เอามาฟาเซลอะไร
นี่ตัวนี้เป็นตัว250รถรุ่นเดียวกัน รุ่นอะไรใน Moto gp โมโตที นี่ ก่อนจะมาขี่รุ่นนี้ต้องผ่านรุ่นอะไรก่อน N เรียบร้อยใช่ไหม นี่ ไง ชอบไหมอ่ะ อ๋อ
แรงมันดูคันเตี้ยเตี้ย
ใช่คันมันไม่ใหญ่แต่ว่ามันเร็วลูกความเร็วประมาณถ้า210
ยาว ของการเร็วสุด214
214กันเคยขี่อยู่214
ปกติการเตะกี่รอบ
นี่
ก็ที่เราเตะไม่เหมือน200เลยประมาณนี้
อย่าจับนะดูเฉยๆ
กลาง11 2เกือบเกือบ12แล้วเกือบ11 8 11ยางกระดิก
นี่ไหนจับหัวใจดิ
แม่พี่อติหาย
เฮ้ย เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปครับ ไปเลยครับ
เอาไปเชียร์พวกไปเชียร์พวกไปเชียร์พวก ไปเร็วไปเร็วไปเชียร์พวก อ้าวเป็นไงเด็กๆตื่นเต้นไหมเนี่ย เหมือนกับ ที่เราวางแผนกันมาไหมเห็นไหม คิดว่าทำได้ไหมเนี่ย ชัวร์
จิมา
นี่ครับบรรยากาศสนาม โกคาร์ทนะครับ ที่สนามช้างบุรีรัมย์ครับนี่บรรยากาศ เฮ้ยเป็นไง มั่นใจไหมเนี่ย มั่นใจตื่นเต้นไหมเนี่ย เดี๋ยวเจ้าหัวใจดิ โอ้โห สู้ไม่สู้
สู้
โจ้โอเค คิดว่าทำได้ไหมชัวร์ นี่ครับ มาดูครับตอนนี้นะครับน้องๆนะครับ Academy นะครับ ก็กำลังเข้าไปทำการฝึกซ้อมนะครับ โดยมี พี่ เย้บ๊ายบายนะ
เลี้ยวแล้วเนี่ยเราจะ
ดู ประมาณนี้เอาเร่งเลยไปเลยไปต่อเลยลูก
วันนี้เป็นวันที่2นะครับ
นี่วันนี้เป็นวันที่2เรากำลังจะไปทำอะไรมั่ง
เรากำลังจะไปดูเขา แข่ง
แข่งใช่ไหมของ Honda academy ใช่ไหมครับแล้วนี่ใครอยู่มั่งเนี่ยแนะนำตัวอีกทีที่มีใครมั่งเนี่ย โอ้ นี่ใครเนี่ย นี่ใครเนี่ย
อิดครับ
นี่ครับแล้วนี่ใครเนี่ย
อิดครับ
อีกครับแล้วนี่ใครเนี่ย
เขียนครับ
นุ่นใคร
นี่คิดเวอร์ชัน2ครับ
คิดเวอร์ชัน2โอเคนี่เป็นเวลากี่โมงแล้วเนี่ย
ตอนนี้เป็นเวลา
8:03 นาที
โอเคเดี๋ยวเราก็กำลังจะเดินทางแล้วใช่ไหมไปที่สนามใช่ไหมครับตอนนี้เราพักอยู่ในเมืองเลยใช่ไหมเป็นไงบรรยากาศดีไหมตอนนี้
หนาว
อากาศดีใช่ไหม นี่โรงแรมครับ นี่ โรงแรมอะไร B2 อ่ะโอเคเดี๋ยวเรา ไปเจอกันที่สนามนะ
ไปเลย
โอเคไปเลย
ตอนนี้เรามาถึงสนามกันแล้วนะครับ
นี่ตอนนี้เนี่ย น้องๆเพื่อนๆก็กำลังลงสนามแล้วใช่ไหมตอนนี้ก็เป็นรอบซ้อมป่ะ ใช่ป่ะโอเคเดี๋ยวเราก็ไปดูใช่ไหมครับ
รถมอเตอร์ไซค์
นี่ครับก็มาดู เพื่อนๆซ้อมครับเดี๋ยวค่อยขึ้นข้างบนดูมุมล่างก่อน นี่ นี่ครับบรรยากาศหน้า grid start นะครับ นี่ครับเด็กๆก็กำลังจะลงทำการแข่งขันแล้วนะครับ นี่ครับ grid start ที่1นะครับก็เป็นน้องเฟอร์นะครับ กันครับตอนนี้เป็นไงช่วงเวลาความตื่นเต้นมาแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศ
ประเทศอะไร
ไอซ์แลนด์นะครับโคตรเย็นแล้ว
ไอซ์แลนด์ แล้วตอนนี้เพื่อนๆกำลังทำอะไร
กำลังยืนอยู่ครับ
กำลังยืนตลก ข้างในสนามเนอะกำลังจะทำการแข่งขันใน race แรกใช่ไหม นี่ครับ
มีโดรน
มีโดรนด้วย
มีโดรนแบบต้องเขียนนี่นะ
คิดว่าตัวเองทำได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
สู้ไม่สู้ นี่ครับกำลังจะ warm up แล้วฮะ ไปแล้ว warm up แล้วนี่ครับ นี่ครับมาแล้วฮะ ตบมือเพื่อนหน่อย
นั่นแข่งก็ดี
พี่ป่าพงพันธ์รัตนวิโรจน์มอบของรางวัล
บรรยากาศเด็กๆนี่ครับ
น้องๆ
ที่หนึ่งครับ
มาแล้วครับ
โอ้ดูชมหน้าที่หนึ่งหน่อยนี่ชมหน้าที่หนึ่งหน่อยดิ เก่งเว้ย อาติน
แต่เดียว
หมดนิ้วเริ่มล็อกนิ้วเริ่มล็อก นิ้วเริ่มล็อก
กับพิธีมอบ
เอาไป
ผู้ชนะเลิศ
เตรียมตัวไปลูกไปเตรียมตัวเตรียมตัว
1 2 3 race ที่1 Honda academy 2000 หมายเลข6น้องไบร์ทเตชินอินอภัย
เด็กๆก็ดูกันก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ถึงคิวนะครับของเด็กๆครับ
มหาชนหรือ นะฮะผู้ผลิตและจำหน่ายยางรถจักรยานยนต์ IRC ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนหลัก Honda และก็ มอบช่อประกอบยางรถจักรยานยนต์ IRC ให้กับ The Winner
ชมหน้าที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับนี่ครับน้องน้ำแข็งครับจากภาคใต้ครับนี่สุดยอดมากครับวันนี้
ลำดับต่อไป
อ่ะเป็นไงน้องกันแข่ง race แรกผลการแข่งขันเป็นไงบ้างครับ ใครได้ที่หนึ่งครับ
น้ำแข็ง
ใครที่สอง
เกียร์ติน
ที่สาม
ใบ
บ่ายใช่ไหมโอเค เดี๋ยวบ่ายมีอีก race หนึ่งใช่ไหมครับ ไม่ได้มาเป็นข่าวใช่ไหม
แยกตำแหน่งที่1 6,000
พี่เต็งยกล้อ
16 13 3 8 6 และ
เกือบแล้วนะ เกือบโดนเตะเลยอะโดนแล้วเมื่อกี้ เอาแบบ
และก็ขอเรียนเชิญพี่ตุ้มประชาจันทร์พงศ์มอบของรางวัลอันดับ 3 น้องน้ำแข็ง
ครับ
อันดับ 2
เป๊กครับได้ที่หนึ่งครับ
น้องเฟอร์ และ the winner อีกครั้งหนึ่งงานเป็น5 ปีที่รอคอย
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามตรงนี้เลยชิปนี่สุดยอด แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อแจ้งเตือนเวลาพวกเราอัพคลิปใหม่ๆ คลิปเด็ดๆฮาๆจะได้มาดูกันนะ